ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับของเราราคาไม่แพงนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่ยี่สิบไร่หนึ่งงานกับอีกห้าสิบสามตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลห้วยม่วงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับของเราจะเป็นบรรยากาศวิวทุ่งนานะครับท่านที่กำลังจะเกษียณอายุนะครับกำลังมองหาที่ดินนะครับอยากปลูกป่าทำโคกหนองนานะครับของเราได้บรรยากาศวิวทุ่งนาเลยนะครับ ของเรายังมีคลองอยู่ด้านหน้านะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับแถวนี้นะครับเราจะดึงน้ำนะครับไปทำนาทำเกษตรนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ นะครับแล้วก็ถนนด้านหน้าของเรานะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับเราจะไปถึงถนนลาดยางนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้นสามสองสามหนึ่งนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณสามกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อเราจะไปติดต่ออบตนะครับอบตห้วยม่วงนะครับก็อยู่ที่ สามกิโลกับอีกห้าร้อยเมตรนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสองหนึ่งมาลายแมนนะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณสองกิโลกับอีกสี่ร้อยเมตรนะครับครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับก็อยู่ที่สิบสามกิโลนะครับ ของเราจะไปเส้นสามสองหนึ่งมาลายแมนนะครับก็ได้นะครับห่างเราก็ประมาณ สองกิโลกว่าๆเองนะครับ ของเราจะเป็นช่วงนะครับเนี่ยครับ ระยะสั้นๆนะครับ ประมาณแปดร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เป็นถนนลูกรังนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ คงจะ เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ เนี่ยครับของเราเป็นแปลงที่เพิ่งจะหว่านข้าวไปนะครับ ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ ที่ดินอ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ และของเรา มีคลองนะครับเนี่ยครับ สามารถที่จะดึงน้ำนะครับ มาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับเนี่ยครับสะดวกสบายนะครับครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับเนี่ยประมาณไม้ปักนะครับนะเนี่ยครับที่เราเห็นไม้ปักนะครับครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับ เราไปถึงตรงต้นจามจุรีนะครับครับของเรานะครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ดเมตรนะครับเนี่ยนี่คือด้านหน้านะครับกว้าง เก้าสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับเนี่ยคือด้านนี้นะครับ นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับเราลึกไปถึงตรงคัน ด้านท้ายของเรานะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับพอหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนะครับของเราก็จะขยักนะครับนั่นนะครับจะเป็นแนวขยักอยู่นะครับไปหาตรงต้นไม้นะครับ นะครับพอขยักนี่นะครับแล้วก็ของเราก็จะตรงไปถึงช่วง ด้าน ท้ายเลยนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น นะครับ นะครับท่านที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับจะซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะครับในอนาคตนะครับถือว่าราคา จับต้องได้นะครับราคาไม่แพงนะครับนะครับที่ดินนครปฐมนะครับน่าซื้อเก็บไว้นะครับ อีกสองปีสามปีนะครับในความเจริญนะครับเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยมาเรื่อยนะครับที่ดินราคานี้นะครับจะไม่มีอีกแล้วนะครับ นะครับของเราเป็นแปลงที่หว่านข้าวนะครับข้าวกำลังเขียวสวยเลยนะครับ นี่ครับถ้าเราซื้อแล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรนะครับเราก็ให้คนเขาเช่านะครับเนี่ยมีคนเช่าทำนานะครับ นะครับที่ดินนครปฐมนะครับราคานี้ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ หรือว่าเราจะ ปลูก บ้านสวนนะครับสักไร่สองไร่นะครับด้านหน้านะครับเนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับเราก็ให้คนเขาเช่า ทำนาไปนะครับ นะครับน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับถือว่า เหมาะเลยนะครับเหมาะแก่การทำเกษตรนะครับ นะครับ มองไปนู่นนะครับก็มีคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับเนี่ยเขาก็ปลูกเป็นบ้านสวนนะครับ นะครับรอบๆนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ไฟฟ้านะครับน้ำประปานะครับนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ ของเรานะครับ ขยักตรงช่วงต้นไม้นะครับนะแล้วก็ตรงขึ้นไปถึงด้านท้ายเลยนะครับ นะครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เสาเขตเรานะครับกันเอาไว้เยอะนะครับนะนี่ครับนี่ครับถือว่ากันเอาไว้เยอะเลยนะครับ นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับของเราตรงไปถึงตรงช่วงบ้านคนนี่เลยนะครับครับความลึกด้านแถบนี้นะครับจะอยู่ที่
สี่ร้อยห้าสิบเมตร
ด้านนี้จะตรงๆนะครับส่วนด้านท้ายนะครับอาจจะโค้งๆนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้คือเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราโฉนดคุดแดงนะครับจะมีอยู่ สามใบนะครับแต่เจ้าของขายรวมหมดเลยนะครับเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบไร่หนึ่งงานห้าสิบสามตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สามแสนห้าหมื่น นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ